ทุกคนอยู่มาครึ่งชีวิตพึ่งรู้ แค่ใส่สิ่งนี้ดอกดกผลเพียบ ไล่มดหนอนแมลงกระเจิงหายเกลี้ยงเปลือกไข่ค่ะตำหรือทุบให้ละเอียดเลยจ้ะครั้งนี้แม่ก้อยก็ทำทั้งสองแบบเลย เปลือกไข่มีฤทธิ์เป็นกำมะถันมีแคลเซียมอย่างง่ายๆ เร่งดอกเร่งผลป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ตามด้วยกระเทียมตำมาเลยจ้ะเสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำสะอาดมาเลยจ้ะใส่เปลือกไข่ลงไปสองช้อน เป็นสูตรเร่งเปิดตาดอก ตามด้วยกระเทียมไล่มดหนอนแมลงขั้นเด็ดขาดค่ะใส่กระเทียมลงไปเลย ตามด้วยนมหนึ่งกล่องเร่งดอกเร่งผลในนมมีฟอสฟอรัสสูงทำให้ผักหวานกรอบรสชาติดีตามด้วยเกลือหนึ่ง และตามด้วยผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตหนึ่งช้อนโต๊ะเร่งการแตกรากฝอยเร่งดอกเร่งผลตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังสองฝา ง่ายๆแค่นี้เองเราก็ได้ฮอร์โมนนมสด สูตรนี้ทำแล้วใช้ได้เลย หรือจะหมักไว้ สาม วัน เจ็ด วันได้เหมือนกัน อัตราการใช้ครึ่งแก้วต่อที่ฉีดพ่นหนึ่งลิตร หรือ หนึ่ง แก้วใหญ่ต่อน้ำสามลิตร ห้า ลิตร แล้วก็ไปราดรถหรือฉีดพ่นเลยโอ้มะนาวแม่ก้อยก็ดกมาก ผักก็หวานกรอบรสชาติดีโอ้พริกก็ดกมากค่ะทุก